สวัสดีนะครับผม สวัสดี ท่านที่กำลังชมไลฟ์ ในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ยังไง สำหรับใครที่เข้ามาชมไลฟ์แล้วนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ไลฟ์ให้ด้วยนะครับ เราไลฟ์อยู่ 2 ช่องทางนะครับ ก็จะมีในทาง Facebook นะครับ ใน Facebook Trade Mission นะครับ แล้วก็ตัว YouTube Trade Mission เหมือนกันนะครับผมยังไงถ้าเกิดใครดูช่องทางไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรต่างๆ ทางโซเชียลมีเดียให้กับทางเราด้วยนะครับผม วันนี้นะครับก็จะอยู่กัน 10 โมงถึงเที่ยงนะครับ ก็จะเป็นการสอนการใช้งานตัวโปรแกรม Trade Mission นะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนเข้ามายังไงต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเพราะแถวบ้านผมเขามีก่อสร้างอะไรกันเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ ก็จะอาจจะมีเสียงดังเป็นระยะระยะนะครับยังไงต้องขอประทานโทษไว้ก่อน นะครับผม วันนี้นะครับสิ่งที่เราจะมาดูในส่วนของตัวการใช้งานตัวโปรแกรม Trade Mission นะครับ ซึ่ง ก็จะสอนการใช้งานในฟังก์ชันหลักๆกันซะส่วนใหญ่นะครับ ในส่วนของตัว ยิบย่อยนะครับ ก็ สามารถนะครับที่จะ เข้าไปดูใน YouTube Channel ของเราได้นะครับ ใน YouTube เนี่ย ใน YouTube ช่อง Channel ของเรานะครับ เราจะมีการ ลง คลิปวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ต่างๆ การติดตั้งตัวโปรแกรมนะครับ การเข้าใช้งานตัวเว็บเทรดนะครับ การใช้ iScanner อะไรต่างๆ เรามีทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูเป็น playlist นะครับได้นะครับ ว่าเป็นการใช้งานโปรแกรม Trade Mission แล้วก็ อะไรต่างๆ นานาจัดเป็น playlist ให้นะครับ ฉะนั้นก็สามารถที่จะ ดูกันยาวๆไปได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะกลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเสียงได้ยินกันชัดเจนไหมครับผม ถ้าไม่ได้ยินยังไงฝากช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ถ้าได้ยินชัดเจนยังไงฝากคอมเมนต์ ด้วยนะครับผม ขอเวลาเซตอะไร นิดนึงนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว ไลฟ์ต่างๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ ในการแนะนำ Product กันก่อนนะครับ ตัวโปรแกรม Trade Mission นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ โดยเข้าไปที่ เว็บไซต์นะครับ Mission Software Thailand นะครับ ก็สามารถที่จะ search หาผ่าน YouTube ได้นะครับ จากนั้นก็ กด เข้าไปนะครับ ก็ไปในส่วนของการดาวน์โหลดนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตัว Trade Mission นะครับ คู่มือการติดตั้งตัวโปรแกรมก็อยู่ที่หน้า YouTube แล้วนะครับ ตรงนี้มีเวลาค่อนข้างน้อย เราอาจจะข้ามๆในส่วนของ การ อธิบายในส่วนของการติดตั้งไปนะครับ ยังไงสามารถทำตามผ่าน วิดีโอที่เรามีการแนะนำให้ได้อยู่นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดเข้ามาได้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปล็อกอินใช้งานได้จริงๆนะครับ ก็จะต้องมีในส่วนของ username password ก่อนนะครับ จะต้องมีในส่วนของ username password ก่อนนะครับ ซึ่ง username password เนี่ยนะครับ สามารถที่จะ สมัครนะครับ เปิดบัญชีกับทาง Broker นะครับ ซึ่งเรามีอยู่2 Broker ด้วยกันนะครับ ก็คือ มี Phillip นะครับ แล้วก็ คิงส์ฟอร์ด ซึ่งลิงก์ในการเปิดออนไลน์ของทั้ง2 Broker เนี่ย ผมใส่ไว้ใน ช่อง description ด้านข้างสำหรับใครที่ดูผ่าน Facebook นะครับ ก็อยู่ในช่องด้านข้างนะครับ กดดูเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีลิงก์เปิดบัญชีออนไลน์ของทั้งบล.คิงส์ฟอร์ด แล้วก็ของทั้งบล.ฟิลิปไว้ให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนใครที่ ดูผ่าน Facebook นะครับ ก็สามารถดูในช่อง description ใต้หัวข้อของ ตัว Live ได้เลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของลิงก์ในการเปิดบัญชีออนไลน์ของทั้ง2 Broker ไว้ให้เหมือนกันนะครับผม ถ้า ของ Phillip เปิดออนไลน์ Phillip นะครับ ก็จะประมาณ 1-2 วันนะครับ ก็อยู่ที่เรายืนยันตัวตนเร็วแค่ไหนนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนของบล.ฟิลิปก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลเลยที่จะใช้ในส่วนของโบรกไหนก็ได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกัน นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดอะไรเสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งโปรแกรมอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการล็อกอินเข้าสู่ตัวโปรแกรม Trade Mission นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรม Trade Mission เนี่ย ก็จะเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการซื้อขายนะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ย เราก็จะ ใช้เทรดหุ้นในวันปกตินะครับ สามารถที่จะ ใช้ซื้อขาย ทั่วไปได้เลยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ไอคอนของตัวโปรแกรม Trade Mission จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นไอคอนตัววงกลม แล้วก็มีตัวลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะครับ สีเขียวสีแดงแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็กรอก username password แล้วก็เลือก Broker นะครับที่เรามีการเปิดบัญชีไว้นะครับในอันนี้ผมก็จะทดลองใช้เป็นของบัญชี Phillip ให้นะครับเพราะว่าบัญชีของ Phillip เนี่ยเวลาที่เราล็อกอินเข้าเลยเนี่ยนะครับเขาจะมีการให้ใส่ PIN นะครับไปเลยนะครับจะเป็นเจ้าเดียวนะครับในส่วนของ คิงส์ฟอร์ด จะไม่บังคับในการใส่ PIN นะครับ จากนั้นก็กรอก PIN เข้าไปนะครับ ยังไงสำหรับใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ใครมีข้อสงสัยอะไรมีคำถามอะไรสามารถถามมาได้นะครับในระหว่างที่เรากำลังไลฟ์สอนกันอยู่ในช่วงประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงตรงนี้นะครับ วันนี้เน็ตผมจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่า stream 2ช่องทางไปด้วยนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ช้านิดนึงนะครับ สักครู่นะครับ ลองล็อกอินเข้าสักครู่หนึ่งนะครับ ผมขอเช็ค ตอนแรกล็อกอินเข้าได้ปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คอินเทอร์เน็ตผมนิดนึงนะครับ